สู้กันฟัน อันว่าไกลไกลนี้ไกลจากพระแม่น้ำโขง ไกลไกลนี้ไกลจากของแม่น้ำน่านนา ไกลแต่บ้านหัวใจคอยละบ่ไกลเนอเจ้าเอ๋ยเรื่องที่ฉันนะ
อืม
ฟังดีเด้อสายคอยสู้กันฟัน มึงบ่เว้าลุงเดชแล้วก็มาหา มึงบ่มาอาจารย์สนะเพิ่นก็ว่านา เจ้าอย่ามาตัวกินข้าวเพิ่นได้ เจ้าอย่ามาตัวกินข้าวเพิ่นลา หมู่พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นมานั่งท่าฟังลำเด้อเจ้าเอ้ยไปเนี่ย ฟังรู้เนี่ยค่อยก็ลืม
ออกแก้มต่อแก้มก็ยังขั้นแต่
ขั้นแต่ฝาหูและตาพากันรอดป่องเว้าคล่องแล้วหัวแย้มต่อกันสินะเพิ่นว่านะ
เออ แล้วกกมันว่างเหรอกกนะ
<laughs> กบเพิ่นว่านี่ไอ้บ่าวไปหาผู้สาวนะ กบมันนะ
บ่แม่นผู้สาวว่าเฮ้ยบ่าวอ่ะ
ผู้สาวลำเฮ้ยบ่าวฝังผู้สาวว่าเฮ้ยบ่าวนี่ เอ๊ะเพิ่นว่า
คึดฮอดอ้ายนะเนาะ
บ่แม่นนะ
ละความ
มาเว้าน้องหรือว่าหรือฮะ ว่าหรือก็ กบมันนะ เพิ่นซะว่าเพิ่นความล้ำหนีกับไอ้บ่าวเขาก็จือบ่ได้เนาะเพิ่นเว้ากันนะ เพิ่นหลุมกันแล้วเพิ่นละไปนำเดียวกันซะนะ <laughs> ไก่ขันกกอ้ายว่าจิมาต้อนนาง
อืม
ไก่ขันกลางจิมาต้อนน้องไก่ขันสั้นๆจิมาฮอดเฮือนนาง น้องจึงดาสาวน้องจึงห่าง น้องจึงขายกองแก้วเอาเครื่องของดี เว้นละหวีเก็บสื่อถุงไปรอไว้ทา น้อยบ่ซาพาน้องออดเดิน กว่าจะไปถึงห้องประตูทองแม่อ้ายใส่ ไหลขับแนนบาอ้ายค่อยไข ยันแต่พ่อแม่อ้ายแล้วจะตื่นมาตีเพิ่นว่าอย่างเงี้ย
อ๋อมาจดก่อนเนี่ยนะ
อุ๊ย
โอ้ย เบาเบา
ยายรำเพื่อฟังได้ไหมเป็นความลำเลย อันนี้นะ ที่เหลือก็ที่หนีตามกันนะ
เอาคนว่าผู้สาวนี่ใช้บ่าวแต่ก่อนเนาะ
อ๋อ
เอาความสั้นๆซะอย่าเท่าเนาะ ถ้าจะล้ำนะ
เมื่อกี้ว่าไงตะกี้เนี่ย
ฮะ
ตะกี้มันว่ายังไงปะ ความตะกี้เนี่ยว่ายังไง
ไก่ขันกุกจะไปต้อนนางไก่ขันกลางจะว่าจะมาต้อนน้อง ไก่ขันสั้นๆจะไปห้อนเหือนนางน้องจึงด่าสาวน้องจึงห่างน้องจึงขายกองแก้วเอาเครื่องของดี แว่นละหวีเก็บเสือถงไปรอไว้ทา น้อยบ่ซาพาอ้ายอ่อเดินหน่อยนะ กว่าจะไปถึงห้องประตูท้องแม่อ้ายใส่ ไหลกับแนนบ้าอ้ายค่อยไข ยันแต่พ่อแม่อ้ายแล้วจีตื่นมาดีเนอเจ้าเอ้ย
อืม
น้องยังน้อยสาวนางยังน้อย ไปพ่อแม่อ้ายจมปล่อยเสือหมอข้าวแรงง่ายเนอเจ้าเอ้ยอย่างนี้กันเนี่ยผู้หญิง
อืมฟังสั้นๆเนาะ
สั้นๆอย่างนี้
สู้แต่กกคืออะไรก็ สู้แต่กกของน้องว่ะ
เนอ วังนี้เนอ สายคอยสู้ฟัน สู้แต่กกของน้องก็วาง สู้แต่กลางสาวนางน้องก็ปล่อย สู้แต่น้อยคอยก็ปล่อยวางไปเนอเจ้าเอ๋ย ก็ได้
อื
เนี่ย
ม
เจ้าผู้จาไหลสู้ยังได้ยินความม่วนได้บ่หรือว่าคือดังผ้าพื้นอ้ายนุ่งมา คนแปลว่างหรือผู้จักเนี่ย
อืมหนึ่งคูณหนึ่ง
ผู้สิงผู้สายหลายคนเนี่ยสายสู้ผู้นั้นแต่ผู้นี้แดนเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นก็สร้างลูก โอ้ สายคอยสู้ฟัน น้องนี่ มันก็ <laughs> แล้วมันก็ลืมออกแล้วโหนะ ฟังดีเด้อสายคอยสู้เพิ่นฟัน ตาเห็นคอยมาแรงใกล้กี่คำแล้วนะ แดดส่องน้ำก็เป็นหน้าอ่อนซ้อนน้อเจ้าเอ๋ย
อ๋อ
แดดส่องน้ำกันนี่ว่านะ
ของอันนี้ของตามวนเพิ่นว่าอย่างนี้ฟังดีเนอหมอลำสู่เพิ่นฟัน ยามเมื่อตะวันสายใกล้ที่ค่ำมาแล้ว แดดส่องน้ำก็ฟ้าตามอ่อนซ้อน ดวงสมรนางน้องนอนหรือว่านางนา
เออ
คอยอยากแทงคอลัดตัดคอตายยังที่เกิดวันเดียวกับเจ้าได้แต่บ่
อืม
คอยจะยานคอยก็ยานแต่เจ้าบนนอกกับสายบาคอยนะนอน้องเอ๋ย
อืม
อันนั้นของตะม้วน
เออ
ก็
แต่ม้วนสวยเนี่ย
ตะม้วนกองนินนะ
ยาวอ่ะ
เอาละเอามันนี่แหละเก็บไว้อะความลำไม่ใหญ่อะ
<laughs> ยาวเลยก็หา หวังนี้เนื้อสายคอยสู้หนฟัน น้องนี่คือหนึ่งคนโซไข่ เห็นอันใดก็มาอยาก หนึ่งสร้างยายา มายานำรวยซ้ำปล่อยสาย อย่าบุงยากลางนาซ้ำปงอ่อน อยากก็กินบ่ได้เหี่ยวบ่ละมี อันนี้
อันนั้นที่ว่าปางนะว่าไงตัวพระปางอะนะ
ฟังอ่ะ ฟังนี้เนื้อสายคอยสู้เพิ่นฟัน เจอไหลลืมอายบ่มีไหลลืมง่าย แกงหลวงบ่ฮักแกงซักบ่มางวัดพระปางบ่ลมบ่วางให้แก่ผู้ใดเนื้อเจ้าเอ๋ย เนอะ ฟังนี้เนื้อสายคอยสู้เพิ่นฟัน ลำทอแม่ลำทานน้องทอแม่ บ่ลำหลายลำเท่าไรเมียงอดลำทอปอดเมียงใหญ่ ลำเท่าไรเมียงดัน ลำเท่านั้นก็พอสู่กันฟัง เจ้าเอ๋ย
อ่าเออ
เนี่ย อันนี้เนี่ย
มีอีกบ่
<laughs>
เรียกก็
ฮะ
บ่แม่นเสือหูหลายบ่แม่นกินบ่ได้กินทรายได้อันนั้นนะอันนี้จื่อได้บ่
โอ้ลืมไปแล้วนี่น่ะนึกบ่แล้ว เสือผีหรือเสือผีปอบไม่ได้กินเผื่อตายมันบ่ม่วนอันนี้ เสือผีพาไปไอ้เผื่อล่ามันว่าเนาะมันบ่ม่วนอันเนี้ยมันบ่ม่วนแก่ผู้ฟัง
อืม ลำพ่อแม่
เฮาลำมันม่วนๆนี่ใช่ยา
ลำพ่อแม่ลำตัน
อ้ายท่อแม
แม่
ถ้าผู้ห่ญิงก็ลำฐานน้องท่อแม่ เออเนาะ
ลำธารแปลว่าหัง
ลำฐานนี่ลำเพื่อเพิ่นบ่ลำจะเพื่อเพิ่นลำเพื่อเฮาซะ
ลำธาร ลำธารลำคัดมัน
เออ
คัดว่า ถ้าเจ้าบ่ลำคัดเฮามาผู้นี้ก็ตอบบ่ได้อะไรประมาณเนี้ยเพิ่นฮ้องลำธาร
เออ เออยังรวมมาผู้สาวก็ลำไปนะ
ลำขัดกันอยู่เนาะ
เออก็ลำขัดกัน
เจ้าบ่ขัดมาข้อยก็ขัดไปบ่ได้แม่นบ่
เออ สายคอยสู้ฟัน เจ้าตัวคอน้องน้องตัวอ้ายเฮ้ย อ้าว <laughs> เยอะน้องนะ วังนี้เนื้อสายคอยสู้ฟัน อ่ะ
น้องน้อง
น้องตัวอ้าย
ไอตัวน้อง
อายตัวน้อง
น้องตัวอ้าย
ไอตัวน้อง
เนาะ
น้องตัวอ้ายนี่เขาเป็นน้องเขาผู้หญิงเลย
ต้องอายตัว
น้องตัวอ้ายเออนกเจาะตายตาง
อ๋อ
นางตัวสายเฮอนกยางตายทา น้องตัวอ้ายก็ฟ้าพาก็ยางกุนดอนเน่ นี่นี่นี่เนี่ย
อื ม
กลมๆเนี่ย เลอสายคอยสู้เพิ่นฟัน ผักกาดขม เคยสมแต่การนา สู้ก็แล้วขอตานแต่ป่าน้ำ กว่างนี่เนาะ
กกมันอะไรเขาที่นี่กกมันนี่ว่า อืม อืม